ชมพู่อารยาเจอดราม่าไม่ไปงานอาลัยแตงโม ชาวเน็ตเปิดเหตุผลที่เข้าใจได้ คนดังวงการบันเทิงต่างร่วมเดินทางไปงานอาลัยต่อการจากไปของแตงโมนิดา แต่สำหรับซุปตาสาวเบอร์ต้นของเมืองไทย และเป็นเพื่อนของแตงโมคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปร่วมงาน ก็คือชมพู่อารยา ที่ตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ โดยเธอก็ถูกตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ไปงานอาลัยของเพื่อนทำเอาชาวเน็ตต่างเข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพของเธอในอินสตาแกรมเป็นจำนวนมาก แต่แม่ชมก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแต่อย่างใด มีเพียงชาวเน็ตกันเองเข้ามาแจ้งว่า ถามทำไมก่อน ไม่ไปงานไว้อาลัยหรอ ท้องแก่ขนาดนี้จะคลอดวันสองวันนี้ ติดโควิดมา อีคนที่ถามรับผิดชอบยังไง จะถามเพื่อให้เขารู้สึกยังไง งงกับพวกนี้จัง ท้องโตขนาดนั้นติดโควิดมาอันตรายทั้งแม่ทั้งลูก คนท้องไปงานศพไม่ได้นะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม